สวัสดีครับ วันนี้พบกับแฮมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่านักวิ่งนะครับ ที่วิ่งอยู่ส่วนใหญ่นะครับ เวลาวิ่งนะครับ เขาใส่หรือไม่ใส่กางเกงในครับยังไงไปฟังความเห็นแต่ละคนกันครับ ไปเลย
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อกอล์ฟครับผม
วัน
อยู่กลุ่มซับสี่ครับ
นี้แฮมมีคำถามนะครับพี่ก๊อฟคือว่า เวลาวิ่งนะครับ ชอบใส่หรือไม่ใส่กางเกงในครับพี่
ไม่ใส่ครับ
<laughs> ทำไมครับพี่ก๊อฟ
เพราะว่ากางเกงมีซับในอยู่แล้วครับเพราะว่าปกติถ้าใส่บางทีมันชอบบาดครับเวลาวิ่ง
อ่า
เพราะเราวิ่งระยะยาวบางทีมันจะมีการเสียดสี
อ่า
ถ้าใส่ก็ต้องเลือกกางเกงในที่มันแบบ ไม่มีตะเข็บอย่างเงี้ย
ครับแต่ปกติไม่ใส่
ใช่ครับ ไม่ใส่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่ออภิเชษนะครับผมชื่อพี่โยครับ
ครับ พี่โยครับวันนี้มีคำถามนะครับ
ครับ
คือว่าเวลาซ้อมเนี่ยครับพี่โยชอบใส่กกนไหมครับ
ครับ <laughs> ใส่ครับใส่
ใส่เหรอครับ
ครับ
แล้วเป็นไงครับมันไม่บาดใช่ไหมครับพี่
ไม่บาดครับไม่บาด
อ๋อโอเคใช่ไหมครับวิ่งยาวก็ใส่ตลอด
ใส่ตลอดครับ
เพื่อความมั่นใจ
ครับ ไม่ใช่เป็นคำถามอย่างเงี้ย
โอเคครับพี่โยเล่นได้กี่โลแล้วครับ
21แล้วครับอีกโลเดียวครบวันนี้วิ่ง22 โล
เพจนี้จะโดนแบนนะ โอเคครับพี่โยขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หนุ่มครับผม สีหนุ่ม
วันนี้ผมมีคำถามมาถามนะครับพี่หนุ่มครับ
ครับผม
เวลาวิ่งนะครับพี่หนุ่
ครับผม
มใส่กกนไหมครับ
ใส่ครับผม ใส่ครับใส่เพราะว่า
ไม่บาดใช่ไหมพี่
ไม่บาดครับไม่บาด
ไม่ว่าจะระยะสั้นระยะยาวฟู
ใช่ใส่หมดใช่ครับแต่ต้องจัดระเบียบดีๆนะครับ
ใส่ได้หมด <laughs> เคยมีบาดบ้างไหมพี่
เคยมีเหมือนกันครับแต่ก็นิดๆหน่อยๆครับ
แล้วเคยลองไม่ใส่ยังครับ
ไม่เคยครับ
โอเค
ลมมันเย็นมันวิวครับ <laughs> ใจคอไม่ดี
ใจคอไม่ดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับผมหน่องทอร์นาโดนะครับอังเกอร์รันเนอร์นะครับไม่ใส่ครับ สมัยก่อนเคยเราไม่มีความรู้เนาะบาดหมดครับ
ครับ ครับ
ใช่
มันสบายกว่ากัน
สบายด้วยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายก็มันไม่เสียสีอ่ะ
ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะระยะไหนก็ไม่ใส่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใส่เลยครับนอนก็ยังไม่ใส่เลย
ไง
สวัสดีครับเกณฑ์นะครับ
ครับอันนี้นะพี่เกสแฮมมีคำถามจะมาถามนะครับคือว่าเวลาซ้อมนะครับพี่เกสใส่กกนไหมครับ
เอ้ย ถ้าปกติก็ถ้าหากว่ามันมีซับในก็ใส่เอ้ยไม่ใส่แต่ถ้าไม่มีก็ต้องใส่อะครับ
<laughs> ครับ ยังไงสบายกว่ากันครับพี่
คือยังไงสบายกว่าไม่ใส่สบายกว่า
<laughs> เมื่อกี้มีบางคนไปถามเขาบอกเฮ้ยได้เหรอไม่ใส่ได้เหรอ
ได้
ได้ใช่ไหมครับ
จะลองขอให้ลองดูจะได้
ขอให้ลองดู
มันสบาย <laughs> โอ้ยทำไมคำถามเป็นอย่างเงี้ยแฮม
<laughs> ได้อยู่ไหมพี่
<laughs> ได้
โอ้ครับพี่แค่นี้แหละสวัสดีครับแนะนำตัวกล้องหน่อยครับ
พี่อาบครับ
วันนี้มีคำถามจะมาถามพี่อาบนะครับ
ครับว่า
เวลาซ้อมเลยครับพี่อาบซ้อมวิ่งเนี่ยพี่อาบใส่หรือไม่ใส่กกนครับ
เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ใส่ครับแต่ว่ากลับด้านครับ
ใส่กลับด้าน
ครับกลับด้านครับ
มันไม่บาดเหรอพี่เวลาวิ่งยาวบาดไหมครับ
ไม่ครับไม่ค่อยบาด
ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อโอเค
ดีอยู่ครับดี
แล้วเคยลองไม่ใส่ไหมพี่
ถ้าไม่ใส่ก็ต้องวันวิ่งกับโปรแฮมครับเพราะว่าต้องไล่เบาไล่เบาไล่เบาเรื่อยๆครับคืออะไรเบาได้ดีคือเบา
กางเกงในมันหนักขนาดนี้
ถ้าวิ่งกับโปรแฮมบางวันถอดฟันปลอมเลยนะ คือต้องเบาเบาให้หมดฮะ
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อก๊อฟครับ แล้วแต่กางเกงที่เราใส่ครับ แล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัว
อยู่ที่กางเกงนอกใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ที่กางเกงนอก บางตัวกางเกงนอกแล้วมีซับในที่เราชอบ
ครับ
เราก็จะไม่ใส่ แต่บางตัวที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคผมจะตัดออกเลย
ตัดอะไรออกครับ
ตัดซับในครับ <laughs> แล้วก็ใส่เป็นกางเกงในครับกลับด้านเหมือนกัน
โอ้เป็นเทคนิคเลย
ใช่ใช่เอาตะเข็บออกมาด้านนอกครับ
อ๋อ
ใช่ วิ่งสนุกขึ้น
แล้วเคยใส่ผิดตัวกลับบ้านไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับจอร์จครับ
ครับ วันนี้แฮมจะมาถามพี่จอนะครับว่าเวลาซ้อมวิ่งนะครับพี่จอใส่หรือไม่ใส่กกนครับ
ใส่ครับ ใส่ครับ เพื่อความ safety ครับ
อ๋อแล้วมันไม่บาดใช่ไหมครับพี่
ไม่บาดครับไม่บาดไม่บาด
แล้ว
เราก็ต้องเลือกแบบไอ้รุ่นที่มันแบบไม่บาดอะไรเงี้ยเป็นไนลอนเป็นอะไรใช่เป็นผ้ามันก็จะชุ่มน้ำแล้วมันก็จะบาด
ครับ แล้วเคยลองไม่ใส่ไหมพี่
ไม่เคยครับ
นี่เรามาดักหมีฟาร่าครับหมีกำลังวิ่งมาเราจะโชว์คุยแบบเพจ3นะครับ ดูว่าจะคุยทันไหม เดี๋ยวเรามาฟังหมีกันครับว่าหมีใส่หรือไม่ใส่กางเกงในนะครับ สวัสดีครับหมีฟาร่านะครับ หมีครับเวลาซ้อมเนี่ยใส่หรือไม่ใส่กกนครับ
ใส่ใส่ใส่
หมีใส่นะครับโอเคครับหมีขอบคุณครับกำลังซ้อมอยู่ Happy Birthday นะครับสัมภาษณ์ครับพี่โอ๊ตครับ
ครับ
แนะนำตัวกล้องเลยครับ
สวัสดีครับผม
ตรงนี้เหรอ
ครับครับ
จะถามพี่โอ๊ตว่าเวลาวิ่งเนี่ยครับใส่กางเกงในไหมครับพี่
พักหลังถ้ากางเกงมันมีซับก็ไม่ค่อยใส่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเคยใส่แล้วเรารู้สึกว่ามันระคายเคือง แสบแสบอยู่
ก็แสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่ถ้ากางเกงเรามีซับแล้วก็จะไม่ใส่
ครับ
มันจะรู้สึกว่าสบายกว่า
ครับผมชื่ออ่ำนะครับสุวัชชัยจุ้ยวรมิตร
เวลาซ้อมนะครับอ่ำใส่กางเกงในไหมครับ
<laughs> ไม่ใส่ครับ <laughs> เย็นดีเย็นดีมันโล่ง
แล้วมันรู้สึกไงครับสบายมันโอเคไหม
ๆมันสบายกว่านะมันรู้สึกไม่มีอะไรมารัดช่วงนี้แล้วน้ำมันจะไม่มาขังมา
ระบายเหงื่อดี
ใช่ครับเพราะกางเกงนี่จะระบายลมอยู่แล้ว
แล้วเวลาวิ่งยาวก็ไม่ใส่
ไม่ใส่
ทุกระยะเลย
แข่งก็ไม่ใส่
แล้วเคยก่อนหน้านี้เคยลองใส่ไหม
เคยลองใส่
เป็นยังไงบ้างแล้วตอนใส่
บางทีมีอาการบาดบางคนเนาะ
ครับ
อากาศร้อนอาจจะบาดบ้างหรือว่าบางทีมันอับ
ครับ
ใช่ไม่สบายตัว
โอเค
ไม่ใส่ดีกว่าครับ
ต้องขายกางเกงหน่อยดิโอ้โหของเขาดีครับไม่ต้องใส่ครับ
<laughs>
ผมแชมป์นะครับ
ครับแชมป์ตามบ้านๆของเรานะ
ตัวตามบ้านๆครับ
ครับ
ถ้าเป็นกางเกงที่ไม่มีซับในก็จะไม่ใส่ครับ เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันจะค่อนข้าง รำคาญนิดนึงครับ
ครับคือไม่ใส่แล้วสบายกว่า
ใช่ครับ
โอ้ครับคนนี้ไม่ได้แล้วห้ามพลาดครับ แนะนำตัวกล้องเลยครับ
สวัสดีครับ ผมโจโจ้ครับ ไม่ใส่ครับ
มันเป็นยังไงครับมันดีกว่าไหม
เพราะถ้าใส่กกนแล้ว มันก็จะหนาเกินไปครับ
อะไรหนาครับ
ความหนาของผ้าครับ <laughs> มันก็จะหนาเกินไปครับ ก็เพราะส่วนมากกางเกงวิ่งเขาก็มีตัว support ข้างในอยู่แล้วครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนใส่เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ตอนใส่มันก็จะไปเบียดตรงขอบเพิ่มอีกชั้นหนึ่งครับ
มันจะบาด
ต่อจากกางเกงวิ่งใช่ครับ ก็พอมันเบียดแล้วมันก็จะอาจจะบาดตามมาด้วยครับ แต่มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบาย
อย่างเวลาวิ่งมาราธอนก็ไม่ใส่
ไม่ใส่ครับ
โอเคครับโจ้เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใส่นะครับ
ครับ
ผมเก่งครับ
เก่งครับวันนี้มีคำถามนะครับ ก็คือเวลาซ้อมวิ่งนะครับ เก่งใส่กกนไหมครับ
ใส่ครับใส่ตลอด
ใส่ใช่ไหมครับ
ครับ
มันบาดไหมครับเก่ง
ก็มีบาดบ้างครับ
มีบาดบ้างแล้วเคยลองไม่ใส่ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยลองเหรอครับวันหลังลองได้นะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ ไม่ต้องถอยนี่
ใส่ครับ
ไอ้ปอไม่ต้องถอยเลนมันเลนวายอ๋อแล้วมันบาดไหมครับ
ไม่บาดครับผมมีสูตรครับ
อ๋อมีสูตรทำยังไงครับปอครับ
เอากรรไกรตัดขอบครับสองข้างครับ มันจะไม่บาดครับ
เคยลองอันนี้วิ่งไกลสุดๆก็ใส่ตลอด
ใส่ตลอดครับ
เกินฮาฟก็ใส่
ใส่ครับ
ไม่บาดนะครับ
ไม่บาดครับ
เป็นเทคนิคใหม่นะ
เป็นเทคนิคใหม่ครับที่จริงใช้ในวงการทหารครับ
โอเค เอากางเกงอะไรนะเอากรรไกรตัดขอบ
ตัดขอบครับ
จะได้เอาเดี๋ยวใครฟังแล้วก็ลองเอาไปใช้ได้ครับ ทั้งสองคนน่ะ ไปเลยครับ
บูมรัฐภูมินะครับ
วันนี้จะมาถามน้องบูมนะครับเวลาซ้อมวิ่งนะครับใส่กางเกงในไหมครับบูม
ใส่ครับผม
อ๋อ
เขินนะเขิน
แล้วมันบาดไหมครับ
ไม่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเท้ามากกว่าเท้าพอง
เท้าพองเหรอครับแต่กางเกงในไม่บาด
ไม่บาดครับผม
ตอนนี้วิ่งไกลสุดกี่โลแล้วครับเนี่ย
ไกลสุดละ15ครับ
15ก็ไม่บาดใช่ไหมครับ
ไม่บาดครับ
โอเคครับขอบคุณน้องบูมมากครับ
สวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับพี่หมูครับวันนี้แฮมจะมาถามมีคำถามสั้นๆกับพี่หมูว่าเวลาซ้อมนะครับพี่หมูใส่หรือไม่ใส่กกนครับ
ใส่ครับใส่ปกติ
ไม่บาดใช่ไหมครับพี่
ถ้าระยะสั้นๆที่มันไม่ไกลมากก็ไม่บาด ถ้าระยะเกิน 21 ขึ้นไปเริ่มมีอาการแล้วเพราะขามันจะเริ่มสีกัน
ครับแล้วเคยลอง
อยู่ที่กางเกงในที่มัน support ด้วยอ่ะ
แล้วเคยลองไม่ใส่ไหมครับพี่หมูครับ
ไม่เคยลอง
ยังไม่เคยลองใช่ไหมครับโอเคครับพี่หมูครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสู้ครับ
สวัสดีครับเติร์กครับผม
โอ้โหรู้งานครับ
ใส่ครับ แต่กำลังก็เห็นที่พี่แฮมตั้งในกลุ่มเพซศึกษาเนี่ยเราก็เข้าไปอ่านนะครับบางคนก็มีคอมเมนต์แบบ ฮาฮาบางคนก็เป็นการคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ผมยังตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะต้องลองถอดบ้าง
แต่คือปกติ
เพราะว่ากางเกงมันมีซับอะครับ แต่ถ้ากางเกงเราไม่มีซับผมก็ไม่กล้าถอด ครับผม
แต่คือปกติใส่
ใส่ครับใส่
วิ่งอะไรนะวิ่งไกลสุดก็ใส่ไม่บาดบาดไหมครับ
ไม่บาดครับเพราะว่าเราใส่เป็นทรงทั้งทรงทั้งคือทรงที่มันมีขา
อ๋อ
ถ้าเป็นไอ้ทรงที่แบบ
เป็นปกติ
ปกติผมว่าบาดอันนั้นอ่ะ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไงนะครับดูกันแล้วนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่ดีมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลจริงๆแต่ตัวแฮมเองแฮมก็ไม่ใส่นะครับเมื่อก่อนเคยใส่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันสบายกว่าแล้วมันไม่บาดด้วยนะครับอย่างตอนไป100 โลตอนบอกโก้100นะครับก็ตอนนั้นก็ไม่ใส่นะครับมันก็โอเคนะครับก็ยังไม่เจออะไรอันตรายนะแต่รู้สึกแค่ว่าตอนวิ่งมันสบายตัวดีนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับว่าเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่เนี่ยใส่หรือไม่ใส่นะครับกางเกงในนะครับอาจจะเป็น เรื่องลับๆนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับเพราะจริงๆมีคนถามแฮมเรื่อยนะครับว่าใส่หรือไม่ใส่ดีนะครับยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับในคลิปนะครับว่าใส่หรือไม่ใส่นะครับ เอาเป็นว่าไว้ติดตามชมกันนะครับในคลิปต่อไปว่าเราจะมีคำถามอะไรอย่างนี้มาถามกันอีกนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพซศึกษาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอเคครับไว้ติดตามชมกันคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ